แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วเราลงสีเหลืองไปให้ทั่วทั้งใบหน้าของเสือเลย นะครับ เสือเนี่ยนะครับพี่หนุ่ยจะใช้แค่ประมาณ3สี นะฮะ สวัสดีครับน้องๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bun and Bunny ในช่วงวาดรูปเล่นเย็นๆใจกับพี่หนุ่ยนะครับ เรายังอยู่ในโปรเจคน่ารักสัตว์เอ้ย ใน EP นี้นะครับ พี่หนุ่ยจะสอนน้องๆทุกๆคนวาดเสือน้อยน่ารัก นะครับ ขึ้นโครงสร้างมาเหมือนเดิมนะครับ ให้เราวาดเหมือนวาดซาลาเปาลูกใหญ่ๆหนึ่งลูก แบบนี้เห็นไหมครับ โครงสร้างเดียวกันนี้เนี่ยสามารถวาดการ์ตูนได้เยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาวาดหูของเสือให้เขียนเส้นโค้งอ้วนๆทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็เส้นโค้งเล็กลงมาทางด้านในนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้โครงสร้างภายนอกของเสือน้อยน่ารักแล้ว ต่อมานะครับภายใน เราก็จะเริ่มวาดปากให้เขียนเหมือนตัว W อ้วนๆ นะครับ แล้วก็ต่อด้วยสามเหลี่ยมเป็นจมูกของเสือ ดูตรงตานะครับ อย่างนี้นะครับ ให้ตาดูเหมือนกำลังอมยิ้มแต่แอบดุนิดๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้โครงสร้างของหัวของเสือมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันต่อ นะครับ เรามาลงสีเหลือง แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วเราลงสีเหลืองไปให้ทั่วทั้งใบหน้าของเสือเลย นะครับ เสือเนี่ยนะครับพี่หนุ่ยจะใช้แค่ประมาณ3สี นะฮะ สีหลักๆก็คือสีเหลืองที่เป็นตรงส่วนของใบหน้าของเสือ แบบนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาสีชมพูอ่อนนะครับ มาลงทางด้านในของหูเสือ เห็นไหมฮะ แบบนี้ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่ใส่ลายนะครับ มันก็จะหน้าไม่เหมือนเสือ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยก็คือลายนี้เป็นสีส้มนะครับ รูปแบบลายของเสือจะต่างจากแมวนะครับ เพราะว่าเสือจะมีลายขวางแบบนี้ด้วย เห็นไหมครับ แบบนี้ นะฮะทางด้านซ้ายและทางด้านขวา นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เสือน้อยน่ารักมาแล้วนะครับ ง่ายไหมครับ ยังไงก็ฝากน้องๆช่วยกันฝึกด้วยนะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่ยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ยังมีคลิปน่ารักน่ารักให้น้องๆได้ฝึกวาดรูปกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย